เปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป เอาที่มันพอดีค่ะ สารสกัดจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติออร์แกนิก ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่แพ้เสมอไป มันจะค่อยๆสะสมการทำลายไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเราไม่รู้ค่า pH คลิปนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ Skincare Mistake สาม สิ่งที่เคยทำแล้วผิวพังจากประสบการณ์จริงที่เคยแบบหน้าพังมาก่อนค่ะ คือล่าสุดเลยถ้าใครดูหน้าพี่แนนจะเห็นว่ามีจุดจุดพี่แนนใช้ niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ พอใช้ปุ๊บนะ ตอนแรกพี่แนนก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาคือเราไม่ไม่ได้แพ้ niacinamide แล้วก็ Skincare ที่มี niacinamide เนี่ยที่เคยใช้ก็ไม่เคยเจอปัญหาอะไร แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะอยู่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีงานวิจัยส่วนใหญ่นะคะ เขาก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ เปอร์เซ็นต์ของ niacinamide ที่ทำให้เห็นผลเรื่องจุดด่างดำลดความ หมองคล้ำ แล้วก็ช่วยขจัดความมันทำให้ผิวเราสุขภาพดีอะค่ะ แล้วก็ไร้จุดด่างดำเนี่ยอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้ามันเกิน ห้า แล้วตัวที่พี่แนนใช้คือ สิบ เนี่ย มันก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ โดยเฉพาะกับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายระคายเคืองง่าย ใครที่เป็นคนเข้าข่ายผิวบอบบางระคายเคืองง่ายเนี่ย การใช้ Active ที่เปอร์เซ็นต์สูงอย่าง niacinamide เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ คือโอเคละกำลังดีแล้วไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็เห็นผลชัดเจนด้วย ถ้าเกินกว่านั้นก็จะเกิดปัญหาแบบพี่แนนนั่นแหละค่ะ มันก็เป็นตุ่มแดงๆ ซึ่งเรียกว่า papular dermatitis หรือว่า papular eczema ลักษณะมันจะเหมือนมันคือผื่นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังที่มีลักษณะเป็นตุ่มค่ะ แต่ของพี่แนนมันเป็นกระจายกระจายตัวมีประมาณเกือบสิบเม็ดขึ้นตรงแก้มตรงหน้าผากแล้วก็ข้างจมูกบริเวณแก้มกับหน้าผากเนี่ยจะเยอะ แล้วมันก็จะหายไปได้ตัวมันเอง แต่ว่าถ้าใครที่ระคายเคืองหนักๆขึ้นเป็นทั้งหน้าเลยก็มีนะคะ เวลาที่เราเกิดแบบการระคายเคืองมีอาการภูมิแพ้ผิวหนัง ซึ่งเดิมพี่แนนมีโรคภูมิแพ้ผิวหนังอยู่อยู่แล้ว เรามีเชื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วมาเจอเนี้ยระคายเคือง คืนแต่สุดท้ายพอเราหยุดใช้มันก็จะหายของมันไปเอง และพี่แนนก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นแค่ไม่ถึงสิบเม็ดเนาะ แล้วก็รู้ตัวเริ่มจับจับจุดว่าตัวนี้แน่ๆเลย เพราะเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เราไม่ได้ใช้ ตอนแรกบางทีเนี่ยเราใช้ปุ๊บแล้วเกิดอาการอะไรแบบนี้เราจะมุ่งว่าเออเราแพ้ตัวนี้ทันทีบางทีไม่ได้นะคะ มันอาจจะเป็นจากตัวอื่นแล้วเพิ่งมาเกิดอาการก็ได้ ลองสังเกตดีๆ ก็เนี่ยพี่แนนหยุดไปแล้วพอมาใช้มันก็ขึ้นตุ่มอีกก็เลยค่อนข้างมั่นใจได้ว่าน้องคนนี้แหละ niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละที่เป็นสาเหตุ ใครอยากอ่านงานวิจัยที่พูดถึง niacinamide ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่กำลังดีกับผิวแล้วก็พี่แนนใส่งานวิจัยลิงก์งานวิจัยไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆด้วยทั้งหมดที่พี่แนนอ้างอิงงานวิจัยก็จะใส่ไว้ให้เผื่อใครอยากกลับไปอ่านด้วยตัวเอง เป็นความรู้ในการเลือก Skincare นะคะ เพราะว่าในท้องตลาดอย่างพี่แนนเองเป็นผู้ประกอบการเราทำแบรนด์เครื่องสำอาง Skincare เหมือนกัน เราก็จะรู้ว่า มันมันต้องต่อสู้เยอะมากอะเปอร์เซ็นต์ที่ใส่มันก็ดึงดูดผู้ผู้บริโภคได้ดีกว่าแน่นอน คนก็อยากจะได้แบบเฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์ต้องดีกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์แน่เลย แต่วันนี้ในคลิปนี้ก็เลยอยากมาแชร์เป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งให้ทราบว่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป เอาที่มันพอดีค่ะ ความผิดพลาดที่สองนะคะ และที่อยากจะบอกก็คือว่าสารสกัดจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติออร์แกนิก ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่แพ้เสมอไป จากประสบการณ์สิ่งที่แนนเจออันเนี้ยหลายปีมาแล้ว แล้วก็ทำคลิป Bad Skin Diary ด้วยตอนนั้นเป็น Eczema Skin Barrier หลุดหมดเลยทั้งหน้า แล้วก็ช็อกมากจากมิสค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็น Fruit Acid หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสารสกัดจากผลไม้อะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นน้ำหมักอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยธรรมชาติมันคงจะไม่รุนแรง เราคิดว่ามันจะอ่อนโยน ปรากฏว่าใช้ไปแค่สองวัน เช้าเย็น แช่ตู้เย็นไว้ฉ่ำๆ เช้าเย็น เช้าเย็น สองวัน สี่ครั้ง เช้าตื่นมาล้างหน้าเราจับหน้าเป็นสักๆแบบเป็นผดทั้งหน้าเลยค่ะ มองด้วยตามันเป็นสีแดงเฉยๆ ปรากฏว่าไปพบแพทย์ทันที เพราะว่ามันมันร้อนมาก มันเผาเผาเผา คุณหมอก็บอกว่า skin barrier หลุดไปทั้งหน้าเลย เกราะป้องกันผิวไม่เหลือแล้ว คราวนี้ผิวเขาก็ต้องป้องกันตัวเองโดยการสร้าง ผื่นขึ้นมา สร้างอันเนี้ยขึ้นมาเพื่อปกป้องหนังชั้นในของตัวเองอะค่ะ ผิวหนังชั้นในของตัวเอง ก็เลยทำให้หน้าพี่แนนพอล้างแล้วขรุขระแดงแสบร้อนเผาๆตลอดเวลา เพราะว่าเกราะป้องกันผิวมันหลุดออกไปหมดเลย ใครที่เชื่อในผลิตภัณฑ์ธรรมชาติออร์แกนิกอะไรเงี้ยค่ะ ต้องทดสอบทดลองอย่าอย่าเชื่อปักใจเชื่อว่าเอ้ยฉันต้องไม่แพ้แล้วมันจะปลอดภัยกับหนังหน้าผิวของฉันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยก็มีงานวิจัยพูดเหมือนกัน พี่แนนจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจก็ลองไปอ่านดู ตอนที่พี่แนนเป็นแล้วก็รักษาไปหาคุณหมอเป็นทั้งหมดอยู่สองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์กว่าๆ เออเกือบเกือบสามอาทิตย์อะ ก็คือถ่ายเอาไว้ตลอดตอนที่ไปพบแพทย์ใช้ยาอะไรใช้ชีวิตยังไงนะคะ พี่แนนถ่ายเอาไว้ก็ใครที่อยากดูก็ย้อนกลับไปดูในคลิปนั้นได้ค่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่ระบุค่า pH คือเราอาจจะทำลายผิวตัวเองโดยไม่รู้ตัว มันจะค่อยๆสะสมการทำลายไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเราไม่รู้ค่า pH ของผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ใครที่เป็นสาย ใครที่เป็น ใครที่เป็นสาย Skincare คงทราบนะคะ ว่าการล้างหน้าเป็น key สำคัญมากๆในการดูแลผิว ไม่ต้องเลือกอะไรที่หวือหวาค่ะ เลือกอันที่มันอ่อนโยน แล้วก็ระบุค่า pH พี่แนนว่าดีกว่า คือปกติแล้วนะคะ ในการทำเครื่องสำอางเนี่ยเท่าที่เคยอ่านในเว็บไซต์มาของ Paula Choice เขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยในการผลิต เอ่อ cleanser ต่างๆ ในการล้างหน้าทำความสะอาดผิวเนี่ยเขาจะมีการปรับค่า pH อยู่แล้ว ดังนั้นส่วนตัวเนี่ยพี่แนนในฐานะผู้ประกอบการคนหนึ่ง และผู้บริโภคคนหนึ่งก็รู้สึกว่าทุกแบรนด์ควรที่จะเขียนค่า pH ให้ชัดเจนเพื่อให้ผู้บริโภคทราบว่า เอ้ย อ่ะ ตัวที่เขาใช้เนี่ยมีค่า pH อยู่เท่าไหร่ เพราะน้ำที่เราใช้โดยเฉพาะน้ำประปาในประเทศเราอะค่ะ มันจะ ก็มีค่า pH ด้วยเช่นกัน พอเราล้างด้วยน้ำของเราเนอะที่มีค่า pH อยู่แล้ว แล้วก็มาเจอ ค่า pH ที่สูงๆ มีความเป็นด่างสูงๆ หรือมีความเป็นกรดมากๆ มันก็ ในการล้างหน้าเนี่ย มันก็จะทำลายผิวเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งมันอาจจะไม่เกิดผลหรือเกิดอาการอะไรชัดเจนค่ะ นอกจากความแห้งตึงรู้สึกอุ๊ยผิวเอี๊ยดจังเลย อันนั้นคือแบบ ด่างมากๆแล้ว คือมันทำลาย ทำลายความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิว เอาน้ำมันตามธรรมชาติของผิวออกเยอะเกินไปจนเรารู้สึกแห้งตึงละเอียด ซึ่งบางคนชอบแบบนั้นจริงไม่เชียร์เลยนะคะ เอาที่มันลื่นๆเมือกๆไปเลยอย่างจะดีกว่า แต่ว่าถ้ามันลื่นเมือกๆมากๆมันอาจจะก่อให้เกิดการอุดตันก็ได้ เอาที่แบบกลางๆรู้สึกสบายผิวแล้วกัน ไม่แห้งตึงแล้วไม่เอียด แล้วก็ไม่จนแบบลื่นเมือกๆจนเกินไป feeling ที่เราจะรู้สึกว่าเออนี่แห้งไปตึงไปอันนี้มันไปอ่ะมันอยู่ที่ความรู้สึกแล้วก็สภาพผิวของเราวันนั้น ดังนั้นพี่แนนคิดว่าเอาที่ดีที่สุดเลยนะ รู้ค่า pH ต่อให้วันนั้นสภาพผิวของเราเป็นยังไง feeling ของเราลำเอียงหรือไม่ลำเอียงยังไง เรารู้สึกยังไง เราควบคุม feeling ของเราไม่ได้เนาะ บางทีเราก็ไม่เป็นกลางอะไรเงี้ย เอาค่า pH นี่แหละเป็นตัวตัดสิน การล้างหน้าการทำความสะอาดหน้านะคะ คือ step แรกของการดูแลผิวให้มีสุขภาพดีมันสำคัญมากจริง ผิวเราจะดีหรือผิวเราจะพังเนี่ยการล้างหน้าคือสำคัญ มันเป็น step แรก ดังนั้นเนี่ยถ้าล้างหน้าแล้วทำให้ผิวพัง routine ที่เหลือทั้งหมดที่ตามมาก็คือเสียเปล่าเลยนะคะ ก็ดังนั้นก็อยากให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ล้างหน้า เลือกที่เขาระบุค่า pH นะคะ ใครที่อยากอ่านงานวิจัยเกี่ยวกับค่า pH กับ Skin Barrier นะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไง Cleanser มีส่วนสำคัญกับสุขภาพผิวของเรายังไง พี่แนนก็แปะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปค่ะ